บานนี้จะเป็นบานกระจกอลูมิเนียมนะคะ เขาเรียกว่าบานหน้าต่างกระทุ้งด้านข้างนะคะ ก็คือผลักไปด้านข้าง ลักษณะจะเป็นแบบนี้นะคะ ก็คือเราสามารถผลักบานเพื่อรับลมได้นะคะ อันนี้เป็นผลงานของบริษัท อาร์ม คอร์ปอเรชั่น จำกัดค่ะ นะคะ ลมก็จะเข้าได้ดี นะคะ เพราะว่าเราต้องการเปิดกว้างเพื่อรับลม เราก็สามารถที่จะทำบานประตู ผลักนะคะ เราสามารถเลือกได้ว่าผลักบานด้านซ้ายหรือผลักไปบานด้านขวา ผลักซ้ายหรือผลักขวาก็ได้ สามารถเลือกได้ค่ะ เลือกทิศทางได้นะคะ นี่คือผลงานบริษัท อาร์ม คอร์ปอเรชั่น จำกัดค่ะ ขอบคุณค่ะ